สิ่งที่พี่ tarot อยากจะบอก น้อมรับคำทำนายค่ะไพ่พี่ tarot โชว์มา3ใบเลยน้อมรับเลยสิ1ดาบ จริงจังไม่ได้ล้อเล่น จริงจังจริงใจ take action ลงมือทำไม่กลัวอุปสรรค แน่วแน่มั่นคง ยืนหยัดหนักแน่น อะไรก็แล้วแต่ที่แปลว่าคนจริงของแท้ของแท้โอ้โห9ถ้วย แน่นอน9ถ้วย คุณไม่รับอะไรที่ต่ำกว่ามาตรฐาน9ถ้วยเป็นคนที่เลือกได้แน่นอนว่ากัลยาณมิตรที่เข้ามาฟังสุ่มนี้ คุณเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง แน่นอนว่าการที่คุณเป็น9ถ้วยดูแบบเป็นคนช่างเลือกแบบนี้ การที่เป็นคนที่เราแบบช่างเลือกมันก็ดีแหละ แต่เราจะต้องแบบมีหมุดหมายที่ชัดเจน บางทีคนดีๆ หรือว่าความสัมพันธ์ดีๆ โอกาสดีๆ มันอาจจะมาสลับปะปนกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะว่ามันมีหลายช้อยเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเราใช้สติใช้สมาธิลองฟังเสียงหัวใจของตัวเราเองจริงๆ แล้วก็ตัดกับสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อที่จะให้คนเหล่านั้นไม่ต้องมาเสียเวลากับเรา เราจะมีแค่ตัวจริงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ถ้าเป็นเรื่องความรัก ถ้าเริ่มต้น step แรก เราสามารถเป็นคนคุย เป็นเพื่อนที่ไม่จำเป็นต้องแตะเนื้อต้องตัว เป็นเพื่อนกัน เพื่อที่จะได้คุยกันเห็นถึงมุมมอง เห็นถึงทัศนคติ แล้วก็ไม่ต้องไปเข้าข้างอะไรใคร เข้าข้างอะไรเขา เอาความเป็นจริง เข้ามายึดหลักของความเป็นจริง เพราะว่าธงแดง red flag เนี่ยนะคะ มันชัดเจนตั้งแต่การกระทำเล็กๆน้อยๆ ถ้าเราแบบมีใจที่นิ่งจริงๆนะคะแน่นอนว่าคุณจะเห็นถึงสัญญาณที่เตือนอะไรบางอย่าง ถ้ามันไม่ใช่จริงๆ มันเข้ากันไม่ได้ หรือว่ามีเป้าหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ตรงกันจริงๆ คุณจะได้ถอยออกมา แล้วให้คนที่ใช่เข้ามา thank you next เพราะฉะนั้นเลยนะคะ จริงๆแล้วการเลือกมันก็ต้องมีแบบเวลาแหละ ถ้าแบบคุยไปนานๆ คุยสุ่มไปเรื่อยๆ เราก็อาจจะแบบไม่ได้เจอคนที่ใช่เลย เพราะว่าอย่างที่ว่าคนที่ใช่จะไปสลับปะปนอยู่กับคนที่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคุณใช้สติเชื่อมั่นในสัญชาตญาณแล้วแน่นอนว่าคุณจะได้เจอกับพระเอกของคุณ เป็นดั่งอัศวินถ้วยที่จะเข้ามายื่นไมตรี หรือว่าคุณจะโอ้โหคุณฟ้าเราได้เจอคนคนนั้นแล้ว พอเราอยู่กับตัวเองเราถามใจแล้วเราชอบแค่หนึ่งคนเท่านั้น คุณก็จะปฏิเสธคนที่ไม่ใช่ออกไป เพื่อที่จะไม่เขาเสียเวลา เพื่อที่จะเขาได้ไปเจอคนใหม่ แน่นอนว่าคุณจะไม่ปิดบังไม่มีวาระ hidden agenda เราจะเป็นคนจริงกล้าพูดว่าตอนนี้เราเรียนรู้นะ เราเป็นเพื่อนกันนะ เราคุยกันนะ นี่แหละว่าถ้าคนที่ดีคนที่ใช่เขาจะรอได้ เขาจะทีทคุณแบบ คนที่แบบมนุษย์ที่ควรที่จะทีทกันจริงๆ จะไม่เร่งรีบ จะไม่เอาเปรียบคุณ ขอให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณค่ะ จงเป็นคนที่มีสติรักตัวเองมากๆ ยืนหยัดอยู่ในเส้นทางของความถูกต้อง กล้าที่จะให้อภัยตัวเอง ไม่ทำให้ใครเสียเวลา และคุณก็จะไม่ไปเสียเวลากับใครแน่นอนว่าคุณกำลังจะได้เจอกับอัศวินถ้วย อัศวินถ้วยแน่นอนเลยว่าเขาจะมายื่นไมตรีให้กับคุณ ขอให้คุณโชคดีกับคำทำนายนะคะ